ท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
งานไหนครับ
พฤศจิกายนนะคะกระทงประทีปใหญ่ชูถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาใช้รองรับกระทงพร้อมอุปกรณ์การประดับ รางวัลละ 10,000 บาทพร้อม 1,000 บาทนะคะ นั่นก็เป็นการประกวด กระทง ในวันจันทร์ที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ณ ท่าน้ำลอยกระทง
แถลงข่าวทุกท่านนะครับ แล้วก็ บรรดาพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรัก บรรดาท่านผู้มีเกียรติ งานสมน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย เมื่อเดิมก่อนปีพ.ศ. 2542 เนี่ยเราก็เรียกว่างานลอยกระทงนะครับ เมื่อถึงปี 2542 เนี่ย บรรดาส่วนราชการและก็ประชาชนใน สมัยนั้นก็ได้พร้อมใจกันเปลี่ยนชื่องานเป็นงานสมน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปนะครับ ก็ความหมายก็คือว่าเราต้องการที่จะขอขมาพระแม่คงคานะ ก็ถือว่าพระแม่คงคาเนี่ยมีบุญคุณต่อพวกเรานะครับ ในการที่ได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคใช้น้ำในกิจกรรมต่างๆเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งประเพณีของภาคอีสานของเราเนี่ยเรามีความศรัทธาต่อพญานาคนะครับ ก็เป็นการบูชาพญานาค ด้วยพญานาค 15 ตระกูลใน ภาคอีสานของเรานะครับ ก็ถือว่าพญานาคเป็นผู้ที่เป็น องค์ที่ค้ำแผ่นดินรักษาแหล่งน้ำนะครับ ก็ใช้ชื่องานสมน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปต่อเนื่องมา จนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจัดงานมาถึงปีนี้นี่เป็นครั้งที่ 25 แล้วนะครับ ครั้งที่ 25 ปี 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ในงานสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปเนี่ย พวกเราชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานพระประทีปมาท่านละหนึ่งพระองค์นะครับเพื่อที่จะได้ ร่วมลอยกระทงกับพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ ก็เรากำหนดจัดงานขึ้นในพื้นที่ตรงนี้แหละก็คือบริเวณหน้าลานสาเกตนครแล้วก็ที่ บึงพลานชัยแห่งนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่า ทั้งประเทศไทยนะมีที่ทาง สำนักงานททท.เนี่ยสนับสนุนอยู่5จังหวัดด้วยกันนะมีจังหวัดทางภาคเหนือซะ3จังหวัดก็คือเชียงใหม่ สุโขทัยแล้วก็จังหวัดตาก จังหวัดภาคกลางจังหวัดเดียวนะสมุทรสงคราม จังหวัดภาคอีสานนี่มีจังหวัดเดียว ก็คือจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเป็นตัวแทนจังหวัดภาคอีสานที่จัดงานลอยกระทงเรียกว่าในระดับประเทศเลยนะครับก็ ต้อง แสดงความยินดีกับพวกเรานะครับร่วมกันในการที่เราได้จัดงานดีๆเช่นนี้นะครับในงานนี้มีกิจกรรมค่อนข้างมากมายเดี๋ยวท่านนายกเทศมนตรีจะได้มาเล่าให้บรรดาสื่อมวลชนได้รับฟังนะครับร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับทั้งในส่วนราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด นะครับร่วมมือกันในการที่จะได้เตรียมการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างดีซึ่งผมเชื่อว่าการจัดงานสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปในครั้งนี้จะมีประชาชนทั่วไปซึ่ง มาเที่ยวชมงานมาร่วมงานร่วมหมายความว่าร่วมลอยกระทง นะและงานนี้เป็นกระทงข้าวด้วยด้านหน้าผมเนี่ยนะครับเราจะเอา ข้าวหอมมะลิซึ่งเป็นผลผลิตของจังหวัดเราเนี่ยประกอบเป็นกระทงนะครับก็เป็นกระทงประเภทที่เรียกได้ว่าอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย นะครับก็ขอเชิญชวน พี่น้องประชาชนทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดเองแล้วก็จังหวัดภาคอีสานนะเพราะว่าเราเป็นตัวแทนภาคอีสานเนี่ยเชิญจังหวัดภาคอีสานทุกจังหวัดเลยมา เที่ยวชมงาน สมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปในจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงเลยค่ะนะคะซึ่งท่านก็ได้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานสมน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปก็คือประเพณีการลอยกระทงนั่นเองค่ะแต่ว่าเราได้มีการเปลี่ยนชื่อนะคะซึ่งมานับมาถึงปีนี้ถือเป็นปีที่ 25 แล้วนะคะและนอกจากนั้นเป็นความภาคภูมิใจอย่างสูงยิ่งเลยค่ะของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดที่เป็น1ใน 5 ของจังหวัดนะคะทั่วประเทศเลยที่ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากทางททท.ปรบมือดังๆให้กับ ความภาคภูมิใจครั้งนี้ของพวกเราด้วยนะคะนอกจากนั้นค่ะนะคะขออนุญาตเรียนถามนะคะไปยังท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดนะคะท่านบรรจงโคสิตจิรนันท์ค่ะเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมต่างๆในการจัดงานนะคะรวมถึงการรักษาความปลอดภัยต่างๆนั้นเรามีการเตรียมความพร้อมนะคะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรเชิญท่านค่ะ
ครับก็เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่าน ผู้อำนวยการกอง ศึกษาศาสนาวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะท่าน ผู้อำนวยการท่องเที่ยวขอนแก่นนะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติตลอดจนสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน สำหรับในการจัดงานประเพณีสมน้ำคืนเพ็งเสียงประทีปของจังหวัดร้อยเอ็ดในปีนี้เนี่ย ก็ถือได้ว่าก็มีความยิ่งใหญ่แล้วก็มีการพัฒนาการมาทุกๆปี อย่างที่ท่านผู้ว่าได้กรุณาได้เรียนให้ทราบในเบื้องต้นแล้วว่า ในส่วนกลางเองคือ สำนักงานการท่องเที่ยวททท.แห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้คัดเลือกเอาจังหวัดต่างๆทั่วประเทศที่มีความโดดเด่นในการจัดงานในเรื่องของสีสันแห่งสายน้ำในช่วงของเทศกาลขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ลอยกระทงเนี่ยนะครับซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็ถือเป็นวัฒนธรรมที่สืบสานกันมา ทุกพื้นที่เป็นความสุขของคนไทยที่เราร่วมกันรักษาประเพณีที่ดีงามยาวนานมาถึงวันนี้นะครับแล้วก็เป็นที่นิยมจัดกันอย่างแพร่หลายทั่วประเทศทุกพื้นที่ก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นร้อยเอ็ดก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เราได้ส่งเสริมในเรื่องของงานประเพณี ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ลอยกระทงเนี่ยมาโดยตลอด เราก็ได้มาพัฒนายกระดับ จากงานระดับของเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในชื่อว่างานลอยกระทงในทุกๆปีที่ผ่านมา ขึ้นมาเป็นงานระดับจังหวัดนะครับก็คืองานสมมาน้ำคืนเพ็งสิงห์ประทีป ในปีนั้นที่ยกระดับจัดขึ้นมาก็เนื่องจากว่าสถานที่จัดงานคือบึงพลาญชัยได้มีการปรับปรุงพัฒนาให้สวยงามในสภาพปัจจุบันนี้เราก็อยากจะเฉลิมฉลองบึงใหม่ของเราด้วยแล้วในช่วงของเทศกาลนั้นก็จึงได้มีแนวความคิดร่วมกัน ยกระดับการจัดงานระดับท้องถิ่นขึ้นมาเป็นระดับจังหวัดท่านผู้ว่าก็กรุณาได้ตั้งคณะกรรมการร่วมกันทุกฝ่าย แล้วที่สำคัญเหนืออื่นใดเลยในเมื่อการยกระดับการจัดงานให้ยิ่งใหญ่เป็นระดับประเทศเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือในการเทิดทูนสถาบันจังหวัดก็ได้ทำหนังสือขอพระราชทานพระประทีปส่วนพระองค์มาร่วมลอยในบึงพลานชัยของเราในปีนั้นคือปี 2542 เป็นครั้งแรกเลย แล้วก็ปีนั้นเองก็เป็นปีมหามงคลที่สำคัญคือเป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดขอพระราชทานพระประทีปส่วนพระองค์ไปก็ปรากฏว่าได้รับพระราชทานมาทั้ง 5 พระองค์ เป็นปีแรกเลยเป็นมหามงคลอย่างยิ่งเลยนะครับก็ได้มาร่วมลอยที่บึงแล้วก็สืบทอดตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จนถึงปีนี้ก็ได้รับพระกรุณาพระราชทานพระประทีปส่วนพระองค์มาร่วมลอยนี่ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งกับพี่น้องชาวเรียดแล้วก็ภาคอีสานที่จะได้มาร่วมประเพณีลอยกระทงที่บึงพลานชัย ซึ่งวันนี้แถลงข่าวเราก็ใช้พื้นที่ในการจัดงานนะครับเพราะเรามีสถานที่ที่เหมาะสมอย่างมากในการจะจัดงานประเพณีลอยกระทงเนี่ยเพราะว่าอยู่ใจกลางเมือง มีพื้นที่บึงถึง 105 ไร่ แล้วก็มีพื้นที่ชานรอบบึงเนี่ยสำหรับเป็นท่าลอยกระทงโดยสภาพเลยเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมด 1,500 เมตร กว้าง 3 เมตรก็ 4,500 ตารางเมตร ซึ่งจะรองรับพี่น้องประชาชนได้ล้อมรอบปลอดภัยนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยระดับน้ำก็สามารถที่เอื้อมมือไปปล่อยกระทงได้เลยไม่ต้องไปก่อสร้างอะไรใหม่เพราะฉะนั้นเวลาใครมาร่วมลอยกระทงที่ร้อยเอ็ดเนี่ยจะมีความสุขมีความปลอดภัย แล้วไม่มีตกลงน้ำ นะก็รับการันตีได้เพราะว่าระดับน้ำจะสูงขึ้นมาเพียงแค่ 50 เซนเอามือลงไปได้เลย อันนี้คือความเป็นพิเศษโดดเด่นที่ทำไมททท.จึงเห็นว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นอีกจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานที่มีความโดดเด่นในการจัดงานสมน้ำคืนเพ็งคืองานลอยกระทงนะครับจึงได้ไปร่วมและททท.อีกวันนี้ก็มาสนับสนุนส่งเสริมมาจัดกิจกรรมเพิ่มเติม นอกจากททท.จะมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนแล้วอีกส่วนหนึ่งราชการที่มาช่วยสนับสนุนคือกระทรวงวัฒนธรรม ก็ได้มาจัดในเรื่องของสาธิตการประเพณีลอยกระทงการทำกระทงแบบชาววังหรือว่าวัฒนธรรมการทำกระทงรูปแบบต่างๆของแต่ละภูมิภาคก็จะให้นักท่องเที่ยวผู้คนมาร่วมงานนี่สามารถที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมเรื่องของการทำกระทงได้นะครับ สำหรับกิจกรรมที่สำคัญของร้อยเอ็ดก็แน่นอนครับมี 2 วันด้วยกันนะครับก็คือวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน แล้วก็วันที่จะร่วมลอยกระทงชมพิธีเปิดยิ่งใหญ่ก็คือวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน สำหรับกิจกรรม 2 วันนี้ก็อยากจะเรียนว่าในวันที่ 26 คือวันอาทิตย์เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ช่วงบ่ายซึ่งเราจะส่งเสริมวัฒนธรรมคือการอนุรักษ์การรำวงในเทศกาลลอยกระทงโดยจังหวัดเลยก็มีชื่อเพลงทำนองของเพลงสมมาน้ำคืนเพลงเสียงประทีปซึ่งแต่งเนื้อร้องและทำนองโดยวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดคิดค้นขึ้นมาเอง และก็ท่ารำที่สวยงามด้วยเมื่อสักครู่ที่มีนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดทองมารำโชว์เนี่ยก็เป็นท่ารำซึ่งการรำนี้ก็จะมีการประกวดในระดับนักเรียนที่หน้าลานเวที ของบึงพลาญชัยตั้งแต่ระดับประถมและก็มัธยมต้นมัธยมปลายเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่จะเข้าร่วมในการประกวดแข่งขันเนี่ยได้มีกิจกรรมมีส่วนร่วมในช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป กิจกรรมที่2ที่ตามมาก็คือการประกวดอนุรักษ์การทำกระทงอนุรักษ์ธรรมชาติซึ่งก็จะให้พี่น้องประชาชนและก็สถานศึกษาต่างๆได้ส่งกระทงอนุรักษ์ธรรมชาติเข้าร่วมประกวด ซึ่งก็จะมีความสวยงามในการประดิษฐ์ประดาตกแต่งต่างๆรำวงสมน้ำคืนเพ็งสิงห์ประทีปซึ่งพี่น้องชาวเรียบส่วนราชการสถานศึกษาประชาชนก็จะมาร่วมรำวงสมน้ำใจท่ารำเนี่ยที่ลานหน้าเวที ของการจัดงานถึง 2,500 คู่ที่ท่านผู้ว่าว่าก็ประมาณสัก 5,000 คนก็จะเป็นท่ารำที่สวยงามโดยความพร้อมเพรียงกันของการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองโดยเฉพาะยิ่งศาลเจ้าพ่อหลักเมืองแล้วก็ท้าวทนเจ้าเมืองร้อยเอ็ดท้าวทนซึ่งเราก็จะมีการสักการะบอก ปีพศในเรื่องของการได้การบอกกล่าวเพื่อที่จะให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นมีกิจกรรมที่ผมกราบเรียนไปแล้วไฮไลท์ของเราก็คือการมีการแสดงแสงสีเสียงนะซึ่งจะใช้ท่าน้ำเนี่ยด้านหลังที่แถลงข่าวเนี่ยจัดเวทีในการแสดงแสงสีเสียงใน2วันเลยก็คือคืนวันที่26และก็คืนวันที่27ซึ่งในช่วงหลังจากที่27เราได้ชมขบวนแห่ทั้ง12หัวเมืองเรียบร้อยแล้วก็จะมีพิธีอัญเชิญพระประทีปมาร่วมลอยที่ท่าน้ำที่ตรงนี้นะครับก็จะได้ร่วมลอยพระประทีปพร้อมกับพระองค์ท่านนะครับแล้วก็มีการจุดพลุไฟที่สวยงามเพื่อส่งความสุขแล้วก็ช่วยกันทำให้ บึงพลาญชัยเราเต็มไปด้วยกระทงแสงสีเสียงที่สวยงามนะครับนั่นก็คือรูปแบบการจัดงานทั้งหมด ส่วนเรื่องความปลอดภัยก็เรียนว่าทางจังหวัดได้มีคณะกรรมการโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของ กองบังคับการตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดและสภ.เมืองร้อยเอ็ดก็มีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยซึ่งเราได้รับความร่วมมืออย่างดีในการที่จะขอความร่วมมือร้านค้าต่างๆไม่มีการจำหน่ายโคมลอยหรือพลุตะไลที่จะทำให้มาจุดในบริเวณงานที่จะทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวนะครับมีการควบคุมซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นประจำทุกปีนะครับก็เรียนยืนยันว่าสิ่งเหล่านี้มีนะครับส่วนในเรื่องของ ผู้ดูแลความปลอดภัยนอกเครื่องแบบก็จะมีล้อมรอบบึงพลาญชัยทั้งหมด ก็เรียนให้สบายใจได้ถึงมาตรการต่างๆเพราะว่าเราจัดมาแล้วเนี่ยเป็นปีที่ 25 แล้วนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2542 ก็เรียนถึงความมั่นใจก็ขอเชิญชวนพี่น้อง คนไทยและก็ชาวเรียดและตลอดจนจังหวัดข้างเคียงนะหรือต่างจังหวัดก็ได้มาร่วมกับพวกเราได้ แล้วก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่ โควิดหายไป เพื่อนมิตรจากต่างประเทศของเราซึ่งก็มาจากมณฑลกวางซีคือนครหนานหนิง ทางมหาวิทยาลัย วิทยาลัยครูอนุบาลของกวางซี ซึ่งเราไปทำความร่วมมือการศึกษากันไว้ ก็จะมาแลกเปลี่ยนการศึกษาและวัฒนธรรม ก็จะเดินทางมารับชม แล้วก็ดูงานสมน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปของเราด้วย นอกจากประเทศจีนแล้วก็ยังมีอีกประเทศหนึ่งที่มาก็คือจากประเทศญี่ปุ่น จากเมืองที่เราทำความร่วมมือกันมา ยาวนานมากก็คือเมืองโยโกตะ ซึ่งวันนี้เปลี่ยนชื่อจากเมืองโยโกตะยุบรวมเมืองกันเป็นเมืองโอคุอิซุโมะ ซึ่งเคยมีความร่วมมือกับชมรมไทยขับ เขาก็จะมาเยี่ยมชมพวกเรามาร่วมลอยกระทงกับพวกเราด้วย อันนี้คือความเป็นเพื่อนประเทศเพื่อนเมืองคู่มิตรที่สำคัญก็คือเราจะได้ ให้เขาร่วมขบวนด้วยได้ชมด้วยนะแล้วก็ได้ร่วมลอยกระทงด้วยครับก็อันนี้ก็เป็นกิจกรรมในการจัดงาน2วันที่จังหวัดร้อยเอ็ดเราจัดขึ้นครับ
การเป็นเจ้าบ้านต้อนรับผู้มาเยือนนะคะเรามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างคะ
กราบสวัสดีครับกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านทรงพลใจกลิ่น พี่น้องประชาชนที่รับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขออภัยนะครับวันนี้ท่านนายกท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านติดภารกิจด่วนนะครับจึงได้มอบหมายให้ผม มาเป็นตัวแทนของท่านในการแถลงข่าวในการวันสำคัญนี้ สำหรับงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปนั้นถือว่าเป็นงานที่พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น เป็นงานที่ทรงคุณค่าและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งเกิดขึ้นจากการร่วมไม้ร่วมมือกันเป็นอย่างดี โดยเฉพาะทางจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับหัวหน้าส่วนราชการองค์กร ทางภาครัฐและเอกชน พี่น้องประชาชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยเฉพาะทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดและอบจ.หรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนั้น นะครับได้ ขับเคลื่อน และสืบสานงานประเพณีมาโดยตลอดนะครับดังจะเห็นได้จากการจัดงานยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปี นะครับปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ 25 ของการจัดงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปนะครับก็จะเห็นถึงความ ตั้งใจและก็การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นะครับที่ทางท่านผู้ว่าและก็ท่านนายกได้กรุณาได้นำเรียน ให้ทราบถึงข้อมูลว่าเราติด1 ใน 5 ของการจัดงานที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดอันดับเอาไว้ก็คือ1 ใน 5ของจังหวัดที่มีการจัดงาน และที่สำคัญเราน่าจะเป็นอันดับต้นๆหรือเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ดังนั้นในการจัดงานสมมาน้ำคืนเพ็งเส็งประทีปในครั้งนี้ ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงของระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 พฤศจิกายน 2566 นี้ ซึ่งมีกิจกรรมมากมายที่ท่านนายกท่านบรรจงได้กรุณาได้นำเรียนข้อมูลทั้ง2วันให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ว่าเรามีความพร้อมเพรียงมีการจัดกิจกรรมที่มีความหลากหลาย จัดงานได้ยิ่งใหญ่ในปีนี้นะครับ งบประมาณที่อุดหนุน 1 ล้านบาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานที่ เรามีส่วนร่วมและต้องขอกราบขอบพระคุณทางจังหวัด และท่านนายกบรรจงที่กรุณาให้ทางอบจ.ได้มีส่วนร่วมทุกๆปี สำหรับการเป็นเจ้าภาพที่ดีนั้นนะครับ ถือว่าเป็นหัวใจหรือไฮไลท์สำคัญของการจัดงาน ทุกครั้งที่มีการจัดงานผม เห็นถึงความพร้อมเพรียงและความตั้งใจของพี่น้องประชาชนของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดโดยเฉพาะพื้นที่ในเขตเทศบาลเมือง ที่มีการจัดงานและพวกเราก็แสดงถึงการเป็นเจ้าภาพที่ดีมีมิตรไมตรีต่อผู้มาเยือน และก็หลายครั้งที่นักท่องเที่ยวได้มาและก็อยากจะมาอีกทาง จังหวัดของพวกเรามีความภาคภูมิใจที่จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 26 ถึง 27 พฤศจิกายน 2566 และพวกเราชาวจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ยินดีต้อนรับและพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพที่ดีในการต้อนรับผู้มาเยือนด้วยความภาคภูมิใจและ
บูรณ์นะครับ ในการนี้ททท.สำนักงานขอนแก่นจึงขอประชาสัมพันธ์ แล้วก็เรียนเชิญท่านประชาชนที่ จะมาร่วมงานลอยกระทงในครั้งนี้นะครับ โดยททท.เนี่ยได้จัดทำอุโมงค์รวงข้าวมงคลนะครับ ซึ่งเป็นจุดถ่ายภาพที่จะส่งสารอัตลักษณ์ เป็นเรื่องแทนความมงคล ความอุดมสมบูรณ์ ของข้าว ซึ่งมีความผูกพันแล้วก็มีความเกี่ยวเนื่อง เช่นเรามีกระทงรวงข้าวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางททท.จะ เริ่มติดตั้งแล้วอุโมงค์เนี่ยนะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้มีเกียรติเสร็จสิ้นงานแถลงข่าวสามารถเดินไปเยี่ยมชมได้นะครับ อยู่บริเวณตรงหอโหวตเนี่ยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยททท.ได้ทำกิจกรรมร่วมสนุกด้วยก็คือสามารถที่จะมีการร่วมกิจกรรม ซึ่งเราได้ทำเป็น QR code ไว้ให้ ซึ่งสามารถที่จะรับของที่ระลึกจากทางททท.ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกียรติในที่ว่าหน่วยงานททท.ได้รับเกียรติจากทางจังหวัดให้เข้ามาร่วมในประเพณีที่ดีงามอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางททท.ถือว่า เป็นการแสดง การประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่ทำให้ทางภาคอีสาน แล้วก็ตัวแทนของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยได้บ่งบอกว่าจังหวัดร้อยเอ็ดมีดีอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้ถือว่าททท.พยายามที่จะส่งเสริม แล้วก็ถือว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งทางททท.ก็เลยถือว่างานนี้จะเป็นงานที่ททท.พยายาม ร่วมประชาสัมพันธ์ เช่นเราได้ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางของ Thailand Festival นะครับ ซึ่งจะเป็นช่องทางที่บรรจุงานประเพณีที่ดีงามและมีความสำคัญต่างๆของแต่ละจังหวัดแต่ละภูมิภาคไว้นะครับ อันนี้ททท.สำนักงานขอนแก่น ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณนะครับ
กิจกรรมของเรางานสมน้ำคืนเพ็งเสร็จประทีปที่จะถึงนี้นะคะก็ขอเชิญชวนมากๆเลยค่ะนะคะขอบคุณดังๆให้กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะคะและสุดท้ายนี้ค่ะงานกิจกรรมสมน้ำคืนเพ็งเสร็จเพลงเสงประทีปนั่นเองค่ะช่วงสุดท้ายนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาต